ทุกท่านจากตลาดอินโดจีนครับ Indochina market ใช่ไหมพี่เขาเรียก Indochina ป่ะ
ขึ้นข้างบนรถเหยียบซอย
ซื้อลอตเตอรี่ชิงโชคครับ
เอาไหมพี่
เสี่ยงไหมครับ
เหมาแผงเลยไป
โอ้โหใบอะไรครับพี่
ขอแปดสิบห้าบาทครับ
แปดสิบห้าบาท
ช่วยซื้อสักใบหน่อยเฮีย เลขสวยๆนะนี่
อูแล้วอูเลขอะไรวะ
สี่ห้าเก้า
เอา
ห้าเก้าหมดแล้วครับ มีห้าแปดครับ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวดูก่อน
นี่
มีหนึ่งแปดไหมพี่
มีครับ
โอ้โหพี่จำได้ด้วยเหรอ
มีทั้ง มีทั้งเป็นชุดและเป็นใบอ่าครับ
หมดหมดแผง
ชุดนี้ชุดเท่าไหร่ครับพี่
ถ้าเป็นชุด
หมดแผงเท่าไหร่พี่
โอ้
ชุดชุดเท่าไหร่ครับพี่ถ้าเป็นชุด
สองร้อยเจ็ดสิบนี่เหลือแค่สามใบเป็นชุดมันมาจากชุดห้าใบ
เอาแล้วแล้วอันนี้ล่ะอันนี้เป็นใบเหรอครับ
นี่ อ่าเป็นใบตัวนั้น
เลขชุดเลขใบต่างกันไงพี่
คือเลขใบเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ถูกแค่หกล้านเจ็ด
เพื่อนพี่เดี๋ยว
ผมทอนให้ท่านห้าบาท
ซื้อให้มัน
ซื้อให้เพื่อนเหรอเนี่ย
เออมันเกิดมันแล้วก็
โอ้เขาเขาถ้าเขาถูกสิบแปดล้านนี่ท่านก็มีความหมายมากเลยครับ
เท่าไหร่นะครับผม นั่นนะครับเขาจะลืมทิ้งผมเลยทีนี้เท่าไหร่ครับผม
เออหกร้อยครับเดี๋ยวผมทอนให้ท่านอีกห้าบาท
อ๋อ
ห้าเก้าห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่ครับ
แบงค์พันพี่
อันนี้
เอาไปครับพี่
สีดาน
อ๋ออ๋อตัวนี้โอเค ไม่โดนไม่โดนตัวนี้ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
อ่าเก้าหนึ่งหนึ่งไหม
ไม่ต้อง จริงก็มีหลายกล่อง
นี่ Porsche
ก็
Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera
มีสีอื่นไหมครับ
อืมเดี๋ยวนะครับ
หรือมีแต่สีขาว
ไม่มั่นใจ เพราะบางทีมันก็มาตาม
We are going to downstairs underground at Indochina Market. อ๋อข้างล่างก็มีขายอีกครับผม มีเป็นไซ
ไหนเอ่ย ชิมก่อนแล้วให้
หมูยอแม่นิน
ใช่ค่ะ
ดังเลยใช่ไหมพี่จากที่นี่
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ๋อ นี่
เอาอันใหม่ก่อน
อุ้ยอุ้ยนั่น
อ๋อ มา แถมใบตอง
อันนี้ไซส์ใหญ่ค่ะสี่อันร้อยค่ะ
อืม โอ้ยชี่อร่อย
นี่ไซส์ใหญ่โอเคครับ นี่ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันเป็น white pork sausage พี่บีบออกมาแล้วใส่เลย มันต้องกินแบบนี้
เออเอาไปกินบ้านบ้าน
เออ พี่เจ้าผม
กินบ้านอูดีกว่า
อ๋อโอเค โอเค
ใส่เอาป่ะ
ขายยังไงพี่
สี่อันร้อยค่ะ
นี่ใหญ่เหรอฮะ
ใช่ อันนี้ไซส์เล็กไซส์เล็กอย่าเอาไปเลยค่ะ
สี่อันร้อย four for one hundred บาท
ไซส์เล็กมันมีแต่มัน มีแต่ใบตอง
is about one dollar each
สี่อันคือ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
white pork sausage
ใช่ค่ะสี่แท่งร้อย
พี่เอา พี่เอากี่อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนหลายบ้าน
หลายบ้าน
หมายถึงว่าหลายครอบครัว
อ๋อ มีมีเล็กบ้านน้อย ไม่มีนะ
เอาเอาอันนี้หนึ่งบ้านครับ
อันหนึ่งบ้าน
อูเอากี่บ้าน
เอาชุดหนึ่งสี่สี่แท่ง
อ่ะชุดหนึ่งอ่ะแบ่งมา สอง สาม
อันนี้ใบตองมันเหี่ยว
ทำไมครับไม่ต้องเหี่ยว
ใบตองมันใช่มันเหี่ยวไม่สวย
ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
อันนี้อีกหนึ่งชุด
แต่อร่อยจริงๆนะ
หนึ่งอันนี้นะครับ
เหมือนกันค่ะ
ไม่หมายถึงว่าใบตองดีไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร นี่ให้อูไป
อย่างนั้นเลยพี่
สีนี่เลย
ค่ะไม่เป็นไรเลือกเอาเลย
นี่หนึ่งบ้าน
เหมือนกันหมด
ขนาดนั้นเลยอะพี่ พอไหม
ไหนวะ
พอไหมคะ
ไหนดูหน่อย พอแล้วครับ
พอนะแล้วนี่อะไรอะพี่
อันนี้ขนมปังค่ะ
ปาเต้เหรอ
ใช่ ใส่ปาเตแต่ว่าเราไม่มีปาเตใส่ให้
อ๋อ
เราไปใส่เอง
อ๋อเอานี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้แหนมหมูค่ะ
แหนม
ค่ะ
แหนมพี่ พี่กินหรือเปล่า
แหนมที่ว่ามีหนังหมูแล้วก็มีแดงๆด้วยนะคะ
อันนี้คือไปรับมาใช่ไหมพี่
อันนี้รับมาจากโรงงานน้าค่ะอันนี้หลานเลยเอาออกมาขาย
อ๋อ
อันนี้
โอเค
แยกมาถุงหนึ่งครับผมอ่า
อ๋อได้ได้
คนละบ้าน
ค่ะ น้องถือเองเลยเนาะ
หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ เอาสองสองสองอะไรนี้สองแก้ว
สองแก้ว
Juice Cane
แก้วอะไรครับ
พี่อันนี้ ป้ายพี่มันหลุดขวดละสองบาทแก้วละยี่สิบเนี่ยตรงนี้มันหลุดหาย
มันลบ เลขศูนย์เพิ่นลบลูก
ครับ
ศูนย์ลบยังไม่เพิ่มอีก
แม่ขายอย่างนี้กระเทียม
จ้าขายกระเทียม
กระเทียมจะทางไหน
มาจากฝั่งโน้นเลยจ้ะ
ฝั่งนู้น
จ้าฝั่งลาวจ้า
สวรรณเขต
เสียภาษีมาลูก
อ๋อ ดีดี
โลกี่ถุงถุงกี่โลครับ
ถุงละโลเป็นโลเลยจ้ะ
โล ไม่อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยถุงเท่าไหร่
พี่จ่ายเขายัง
ถุงใหญ่นี่ห้าร้อยห้าสิบ
สุดยอด อากาศร้อนครับ กินอะไรเย็นๆ
โอ้ ร้อน อร่อย
ร้อยหกสิบบาทจ้ะเพื่อจะได้มากเนี่ยขาดสามสี่ล้านน้ำ
อร่อยมาก
ขาดยางดีจ้ะ
โอ้ยแต่ทางไหนแล้วแม่
ที่มุกอะไรเขากินเองค่ะ